ข้อที่2ข้อสอบยาวอีกละในข้อสอบจริงๆก็จะเจอ1หน้าเลย มาแบบเป็นหน้ายาวๆ1หน้า A4 เลย <laughs> ยาวๆเลย คราวนี้ทำไงโอ้ยาวบางคนอ่านเร็วถ้าอ่านเร็วก็ดีค่ะแต่สำหรับน้องบางคนที่อ่านแล้วใช้เวลาเยอะอย่าลืมว่า1ข้อเราใช้เวลาได้แค่ ประมาณ2นาทีเท่านั้นคราวนี้เรามาดูว่าทำไงดีถ้ามัน เยอะขนาดนี้ให้กลับไปมองที่คำถามค่ะคำถามข้างล่างอยู่บนช้อยในช้อยควรตัดมานี่นะด้วยความที่มันยาวมาก หากต้องการฟาร์มหอยทากอันนี้นะถ้าทำฟาร์มหอยทากบริเวณนี้ควรปรับสภาพแวดล้อมยังไงปรับเพื่ออะไรล่ะเขาปรับเพื่อให้ มีจำนวนหอยทากเพิ่มขึ้นโอเคปะ หาตรงนี้ให้เจอค่ะถ้าหาตรงนี้ไม่เจอไอ้ข้อความยาวๆเนี่ยไม่รู้อ่านแล้วเพื่ออะไรหาตรงนี้ให้เจอก่อนเขาต้องการหอยทากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่ เราก็ต้องรู้ว่าเพิ่มขึ้นจากของเดิมเท่าไหร่เอ่ยของเดิมมีอยู่20ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นต้องการข้อไหนก็ได้ที่มากกว่า20ตัว ข้อไหนก็ได้ที่มากกว่า20ตัว มากกว่า20ตัวมีอยู่ข้อเดียว บริเวณนี้เลย บริเวณนี้ มีอยู่ข้อเดียวแล้วที่มากกว่า20ตัว คราวนี้เขาถามว่าไอ้มากกว่า20ตัวเนี่ยได้50ตัวเนี่ยทำยังไงมีอยู่2อย่างก็คือการปรับอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิเดิมอยู่ที่30องศา เดิมเป็น30นะเราต้องปรับให้เป็น25ความชื้นเดิมมีอยู่50ต้องปรับให้เป็น70โอเคไหมเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเปลี่ยนจาก30ให้เป็น25อุณหภูมิก็ต้องลดลงโอเคปะอุณหภูมิต้องลดลง ความชื้นจาก50เป็น70ความชื้นก็ต้องเพิ่มขึ้นเคลียร์นะอุณหภูมิลดลงความชื้นเพิ่มขึ้น สบายสบายมากเลย